หนุ่มชาวจีนต้องแปลกใจ หลังถอยรถใหม่ BM มาได้ไม่นาน กลับมีร่องรอยความเสียหายเต็มไปหมดก่อนเปิดกล้องวงจรเปิดดูตัวการของความเสียหายในครั้งนี้ เรียกได้ว่าความซนของน้องๆหนูๆวัยกำลังโตนั้นถือว่าเป็นการเรียนรู้รูปแบบหนึ่งที่พ่อแม่ยุคใหม่ มักจะให้เขาได้เล่นได้เรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนไปวิถีการใช้ชีวิตก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย ดังนั้นถ้าพ่อแม่ยุคเก่าๆอาจไม่ค่อยชอบใจที่วัยรุ่นยุคนี้ทำตัวไม่ค่อยอยู่ในกฎระเบียบที่ใจต้องการ แต่ก็ต้องยอมรับว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปวิวัฒนาการของโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่ก็อย่าปล่อยให้ได้เรียนรู้เกินไปเหมือนครอบครัวดังต่อไปนี้ โดยสื่อดังของประเทศจีนได้มีการรายงานว่าครอบครัวหนึ่งของชาวจีน ได้ทำเอาหลายๆคนหมดคำจะพูด เนื่องจากครอบครัวดังกล่าวไม่มีความรับผิดชอบ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจ้าของรถสปอร์ตหรูอย่าง BMW รายหนึ่ง ซึ่งในเมืองหนานจิน มณฑลเจียงซู ประเทศจีนได้สังเกตว่าลูกรักสุดหรูคันใหม่ที่เพิ่งถอยมาได้แค่เดือนเดียว ของเขานั้นมีร่องรอยความเสียหาย หลังจากที่นำรถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่ง เมื่อเขาได้เห็นร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น เขามีหรือที่จะอยู่เฉยๆ คิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบบึ่งไปติดต่อขอเช็คกับกล้องวงจรปิดทันที เพื่อหาตัวการหรือสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้รถของเขาเป็นรอย แล้วก็พบว่ามีสาวน้อยรายหนึ่ง ซึ่งเป็นคนขี่สกูตเตอร์สีชมพูเข้ามาใกล้ๆรถของเขา จากนั้นสาวน้อยคนดังกล่าว ก็ได้เดินไปพร้อมกับนำอะไรบางอย่าง ไปขัดกับกระจกหน้ารถหรูของเขา ไม่จบเพียงเท่านั้น เธอยังได้ปีนขึ้นไปบนฝากระโปรงหน้ารถ พร้อมทั้งใช้มือฟาดเข้ากับกระจกหน้ารถ และสิ่งที่ทำให้เขาแทบล้มทั้งยืนนั่นก็คือสาวน้อยคนดังกล่าวนั้นได้ลุกขึ้นยืน ใช้เท้ากระทืบลงบนรถหรูของเขาอย่างเกรี้ยวกราด จนกระทั่งมีแสงไฟจากรถคันอื่นส่องสว่างมา หลังจากนั้นเธอจึงร้อนตัวรีบหนีไป รวดเร็วราวกับกลัวคนอื่นจับได้ แต่แน่นอนว่าเมื่อเจ้าของ BM คนดังกล่าวได้รู้เรื่องว่าคนร้ายแล้วเขาก็ไม่รอช้ารีบไปติดต่อหาผู้ปกครองของหญิงสาวน้อยคนดังกล่าวทันที เพื่อหวังว่าจะได้เจรจาและเรียกร้องค่าเสียหาย ซึ่งตามลำดับในหัวข้อที่เขาคิดว่า ตั้งใจจะเจรจาเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวเคลียร์กันให้จบๆไป แต่กลับต้องช็อกหนักเมื่อได้เห็นท่าทีของพ่อและแม่ของเด็กคนดังกล่าว ที่พยายามตีมึนไม่คิดจะรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น โดยกล่าวอ้างว่าลูกของฉันนั้นไม่รู้เรื่องอะไร อีกอย่างเธอตัวเล็กขนาดนี้จะทำให้กระจกรถของคุณเสียหายได้อย่างไร นอกจากนี้เจ้าของรถหรูยังต้องเจอกับสิ่งเลวร้ายกว่านั้นอีกก็คือ พ่อแม่ของสาวน้อยยังพูดอีกว่า ในตอนที่เจ้าของรถ BMW มีลูกในอนาคต ก็ให้ลูกมากระทืบรถกระจกที่หน้าบ้านของเขาเอาแล้วกัน หรือถ้าอยากได้ค่าเสียหาย ก็ให้ไปทวงเอาจากลูกของเขาแล้วกัน ในท้ายที่สุดหนุ่มรายนี้ก็ได้มาโพสต์เรื่องราวบนโลกออนไลน์ทำให้ชาวเน็ตถึงกับหัวร้อน กับทีท่าไร้ความรับผิดชอบของครอบครัวนั้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อที่ดูจะเป็นปัญหายิ่งกว่าลูกสาว ทั้งๆที่มีภาพและหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่ชัดเจน แต่ก็ยังทำเป็นไม่รู้เรื่องใดๆ ไม่ขอโทษ อีกทั้งยังไปโทษลูกของตัวเองอีกต่างหาก อย่างไรก็ตามชาวเน็ตรายดังกล่าวยังเชียร์ให้ทางเจ้าของ BMW นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ถ้าเจรจาดีๆ แล้วครอบครัวดังกล่าวไม่รับผิดชอบ ก็ต้องใช้กฎหมายเข้าจัดการ